ถ้านายไปจะหาใครแทน เจมส์ แมดดิสัน เจมส์ แมดดิสันถือว่าเป็นนักเตะมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษที่มีฟอร์มที่น่าตื่นเต้นที่สุดคนหนึ่งของเวทีพรีเมียร์ลีก และอยู่ในการครอบครองของสโมสรอย่างเลสเตอร์ซิตี้ ดังนั้นแล้วจึงไม่ใช่เรื่องน่าเซอร์ไพรส์ที่มีทีมมากมาย ทั้งจากทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกและทั่วโลกให้ความสนใจในตัวเขาภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ จึงถือเป็นเรื่องสำคัญเสมอที่บอร์ดบริหารจะต้องจับตามองอย่างเฉียบขาด และวางแผนสำหรับการเฟ้นหานักเตะรายใหม่ที่จะเข้ามาเติมเต็มส่วนที่มันจะขาดหายไปของนักเตะคนใดก็ตามที่จะย้ายออกจากสโมสรไป ตามการรายงานล่าสุดจากสื่อและสำนักระบุว่าเจมส์ แมดดิสันเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งสำหรับการเสริมทัพของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลในฤดูกาลที่จะถึงนี้ จากการที่นักเตะอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดที่ไอ้ปืนใหญ่ได้ตัวมาใช้งานแบบยืมตัวเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานั้นกลับไปร่วมทัพที่เบอร์นาบิวกับสโมสรแม่เรอัลมาดริด จึงทำให้ไอ้ปืนใหญ่ต้องเร่งหานักเตะใหม่มาแทนที่ บวกกับอันดับในพรีเมียร์ลีกของอาร์เซนอลนั้น drop ลงไปอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเมื่อพวกเขาไม่สามารถคว้าตั๋วไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกติดต่อกันมาได้หลายฤดูกาลแล้ว แน่นอนว่าพวกเขามีแผนและตั้งเป้าที่จะกลับขึ้นไปยังตำแหน่งที่พวกเขาเคยอยู่ให้ได้ในฤดูกาลนี้ แมดดิสันจึงกลายเป็นนักเตะเป้าหมายสูงสุดของพวกเขาที่หวังจะกระชากไปลากเลื้อยในถิ่นเอมิเรตสเตเดียม แต่เลสเตอร์ซิตี้ยังยืนกรานและมั่นใจว่าแมดดิสันจะไม่ไปไหนทั้งนั้นในฤดูกาลนี้ ใช่เขาจะยังอยู่กับเราที่นี่ต่อไปการขายเขาออกจากทีมไปนั้นไม่เคยแม้จะอยู่ในความคิดและแผนของเรา แต่เรารู้ดีนี่คือฟุตบอลและไม่มีอะไรแน่นอนในโลกของฟุตบอลทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากไม่มีอะไรยั่งยืนไปตลอดกาลแต่เราพร้อมเสมอสำหรับการเปลี่ยนแปลงใดๆเพราะนั่นมันอยู่นอกเหนือการ control ของเรา แมดดิสันเพิ่งจะจรดปากกาเซ็นสัญญา 4 ปีที่มูลค่า 100,000 ปอนด์หรือเกือบ 5 ล้านบาทต่อสัปดาห์กับเลสเตอร์ไปเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วเขาโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลก่อนโดนปัญหาการบาดเจ็บที่สะโพกเล่นงานซ้ำๆส่งผลต่อฟอร์มการเล่นของเขาและทำให้เขาพลาดโอกาสติดทีมชาติลุยยูโร 2020 เจมส์ แมดดิสันถือเป็นสมบัติล้ำค่าของเลสเตอร์ซิตี้อย่างแท้จริงยืนยันจากการที่พวกเขาปฏิเสธข้อเสนอที่ขอซื้อนักเตะด้วยมูลค่ามหาศาลที่ 70 ล้านปอนด์ยังไม่ลังเล แต่อย่างไรก็ตามถ้าตัดสินกันด้วยฟอร์มการเล่นล่าสุดของเขาถ้ามีสโมสรใดยื่นข้อเสนอขอซื้อนักเตะรายนี้ด้วยมูลค่าที่ใกล้เคียง 70 ล้านปอนด์อาจเป็นสิ่งที่เลสเตอร์อาจพิจารณาดูก็ได้ ถ้าพูดกันอย่างตรงๆและเปิดเผยข้อเสนอมูลค่า 50 ล้านปอนด์ก็น่าจะทำให้เลสเตอร์ยอมแล้ว นอกจากไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลแล้วยังมีเชลซีที่ให้ความสนใจนักเตะรายนี้ด้วยเช่นเดียวกันเพื่อหวังจะดึงไปแทนที่ฮาคิมซีเยกที่อาจจะเลือกย้ายออกจากทีมไปเพื่อโอกาสการลงสนามได้อย่างสม่ำเสมอก็ต้องรอติดตามกันไปละครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากสโมสรสามารถขายเขาออกไปได้ในราคาที่เหมาะสม นักเตะ3อันดับแรกที่แฟนๆเลสเตอร์อย่างเราอยากให้ดึงมาร่วมทัพมีใครกันบ้างคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามช่องของเรา แคสเปอร์ ชไมเคิลผู้รักษาประตูจอมหนึบทีมชาติเดนมาร์กตอบโต้คืนแบบสะใจกองเชียร์โคนมหลังถูกถามถึงวลี is coming home ของทีมชาติอังกฤษที่วาดฝันคว้าแชมป์เมเจอร์สมัยแรกนับตั้งแต่ฟุตบอลโลกปี 1966 ในด่านจากเลสเตอร์ซิตี้นำทีมชาติเดนมาร์กเข้าถึงรอบตัดเชือกยูโร 2020 และกำลังลงเผชิญหน้ากับทีมชาติอังกฤษที่สนามเวมบลีย์ในวันพุธที่ 7 กรกฎาคม ในงานแถลงข่าวก่อนเกมนักข่าวได้ถามถึงชไมเคิลเกี่ยวกับวลี is coming home ที่มาจากเพลงยอดฮิตของทีมชาติอังกฤษตั้งแต่ยูโร 96 และกลายเป็นท่อนที่แฟนบอลสิงโตคำรามตะโกนเชียร์เพื่อสื่อว่าพวกเขาจะกลับมาคว้าแชมป์อีกครั้งและนำถ้วยแชมป์กลับคืนสู่ถิ่นกำเนิดหลังไม่คว้าแชมป์ใดๆมาเลยตั้งแต่ฟุตบอลโลกปี 1966 แต่แคสเปอร์ ชไมเคิลตอบถึงคำถามนี้ว่า และเคยได้กลับถิ่นกำเนิดหรือไม่ผมไม่รู้พวกคุณเคยได้แชมป์นี้ด้วยเหรอปี 1966 มันคือฟุตบอลโลกนะ จากนั้นมือกาวจากแดนโคนมกล่าวอย่างจริงจังว่า บอกตามตรงผมไม่เคยคิดว่ามันจะมีความหมายอะไรกับการหยุดอังกฤษเพราะสิ่งสำคัญก็คือการทำเพื่อเดนมาร์กผมสนใจพวกเขาน้อยมากเราจะนำแชมป์กลับสู่ประเทศของเรา คริสเตียน อีริเซนกองกลางทีมชาติเดนมาร์กและภรรยาพร้อมด้วยแพทย์ 6 คนที่ร่วมช่วยชีวิตเขาได้รับเชิญจากยูฟ่าให้เข้าชมเกมการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศยูโร 2020 ในคืนวันอาทิตย์นี้ อีริเซนวัย 19 ปีล้มฟุบคาสนามระหว่างเกมเดนมาร์กเจอกับฟินแลนด์เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน และได้รับการทำ CPR เพื่อช่วยชีวิตฉุกเฉินกระทั่งรอดชีวิตมาได้ จากนั้นเขาก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ซึ่งเจ้าตัวต้องติดตั้งเครื่องกระตุกหัวใจในร่างกายก่อนจะกลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านและยูฟ่ายืนยันว่าอีริกเซนจะได้รับเชิญให้เข้าชมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์คืนวันอาทิตย์นี้ อย่างไรก็ตามยังไม่มีการยืนยันจากอีริกเซนว่าพร้อมรับเทียบเชิญหรือไม่แต่ทีมแพทย์ทั้ง 6 คนที่ร่วมช่วยชีวิตเขาตอบรับคำเชิญเรียบร้อย สำหรับทีมชาติเดนมาร์กยังมีลุ้นเข้าถึงรอบชิงโดยพวกเขาจะพบกับอังกฤษที่เวมบลีย์ในคืนวันพุธสำหรับการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ จอร์แดน พิกฟอร์ดผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษการันตีการเก็บคลีนชีตมากที่สุดในศึกยูโร 2020 ที่จำนวน 5 เกม ต่อให้แพ้เดนมาร์กตกรอบรองชนะเลิศก็ตาม พิกฟอร์ดยังไม่เสียประตูเลยในยูโรครั้งนี้ ตั้งแต่ 3 เกมในรอบแบ่งกลุ่มมาจนถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายรวมแล้ว 5 เกม และตอนนี้ไม่มีผู้รักษาประตูคนไหนไล่ตามทันแล้ว ต่อให้อังกฤษแพ้เดนมาร์กตกรอบรองชนะเลิศก็ตาม ก่อนหน้านี้คนที่ใกล้เคียงที่จะทาบผลงานของพิกฟอร์ดมากที่สุดก็คือจานลุจิ โดนารุมมาผู้รักษาประตูทีมชาติอิตาลี แต่พอเสียประตูให้กับอัลบาโร โมราต้าในรอบรอง ก็ทำให้นายด่านคนใหม่ของปารีสแซงต์แชร์แมงไล่ตามไม่ทันแล้ว เพราะเพิ่งคลีนชีตไปแค่ 3 เกม ด้วยเหตุนี้พิกฟอร์ดจะคว้าโกลเด้นโกลบหรือถุงมือทองคำในศึกยูโร 2020 แน่นอนแล้ว ต่อให้เสียประตูและแพ้เดนมาร์กตกรอบรองชนะเลิศ หรือไปแพ้ในนัดชิงชนะเลิศก็ตาม แมตช์สุดพลิกล็อกในประวัติศาสตร์ยูโร อังกฤษแพ้ยูโกสลาเวีย 0-1 รอบรองชนะเลิศยูโร 1968 หลังจากคว้าแชมป์โลกได้เมื่อ 2 ปีก่อน อังกฤษต้องแย่งตั๋วเข้ารอบชิงชนะเลิศกับยูโกสลาเวียในปี 1986 ที่อิตาลี แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ผลการแข่งขันที่ลูกทีมของอาร์แรมซี่ต้องการนัก แม้สิงโตคำรามจะมียอดนักเตะอย่างบ๊อบบี้บัว บ๊อบบี้ชาลตัน กอร์ดอนแบงค์ และเจฟเฮิร์ต แต่ประตูของดราแกนซายิดนาทีที่ 86 ดับฝันอังกฤษไว้แค่รอบรองชนะเลิศ เยอรมนีตะวันตกแพ้สเปน 0-1 รอบแบ่งกลุ่มยูโรปี 1984 แชมป์เก่าเยอรมันตะวันตกต้องการเพียงแต้มเดียวเพื่อเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในฐานะรองแชมป์กลุ่ม แต่กลายเป็นว่าสเปนไม่ยอมง่ายๆ จากประตูในช่วงนาทีที่ 90 ของอันโตนิโอมาเซดาชนิดที่ไม่ให้ลูกทีมของจุ๊บแดวอลได้แก้ตัว จากผลการแข่งขันดังกล่าวทำให้แชมป์เก่าต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้าน และเป็นสเปนที่เข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศ แต่ก็ไปแพ้กับฝรั่งเศส โปรตุเกสแพ้ให้กับกรีซ 1-2 รอบแบ่งกลุ่มยูโร 2004 เป็นอีกหนึ่งเกมที่ลืมไม่ลงในยูโรฉบับเทพนิยายกรีซครั้งนี้ กรีซคือทีมที่สร้างความประหลาดใจได้มากที่สุด และเทพนิยายของเขาก็เริ่มต้นขึ้นจากเกมนี้ ถึงแม้ในนัดชิงชนะเลิศกรีซจะเอาชนะโปรตุเกสแบบพลิกล็อกอีกครั้งด้วยโอกาสชนะเพียง 24.5% ซึ่งน้อยที่สุดในบรรดาเกมนัดชิงยูโรทั้งหมด แต่นั่นก็ยังมีความเป็นไปได้มากกว่าเกมนี้ เพราะกรีซสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการเอาชนะทีมของลุยฟิลิเป้สโคลารีมาได้ในนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่ม จากประตูของจอร์จอสคลากูนิสและแองเจลอสบาซินัส ถึงแม้คริสเตียโนโรนัลโดจะยิงตีตื้นขึ้นมาได้ แต่โปรตุเกสก็ไล่ไม่ทัน หากย้อนกลับไปถามกูรูหลายคนว่ากรีซจะชนะในเกมนัดนี้หรือไม่ ต้องบอกเลยว่าแทบจะ 100% ไม่มีใครเห็นด้วยแน่นอน ยูเครนแพ้ไอร์แลนด์เหนือในรอบแบ่งกลุ่มยูโร 2016 2-0 ในการให้สัมภาษณ์ของนายออนแม็กกินผู้ทำประตูในเกมดังกล่าวอีก 4 ปีถัดมา ที่ทำให้ไอร์แลนด์เหนือคว้าชัยชนะในฟุตบอลทีมระดับเมเจอร์รอบสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1982 เขากล่าวว่า นี่อาจเป็นสิ่งที่น่าจดจำต่อไปอีก 30-40 ปีเลยทีเดียว นอกจากแม็กกินแล้ว แกเรตแม็กออรี่คือผู้ทำประตูให้กับไอร์แลนด์เหนือขึ้นนำไปก่อนในเกมนี้ และชัยชนะดังกล่าวก็เพียงพอทำให้ลูกทีมของไมเคิลโอนิลผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้สำเร็จ CIS แพ้สกอตแลนด์ 0-3 รอบแบ่งกลุ่มยูโร 1992 อังกฤษแพ้ไอซ์แลนด์ 1-2 ศึกยูโร 2016 รอบ 16 ทีมสุดท้าย และทุกคนล้วนมีความเชื่อถึงแม้ทั้งโลกไม่เชื่อแต่เราเชื่อ คารีอานาซันกล่าวหลังจากที่ทีมของพวกเขาสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเขี่ยทีมชาติอังกฤษของรอยฮอดจ์สันตกรอบ